เอาละครับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง 10TB 10 ทาราไบนะครับแล้วตอนนี้ท่านกำลังรับชมอยู่กับเกม Cabal Ultimate Combo กับวันนี้เรามาสุ่มทางด้านของคอสพลเอกนะครับ Admiral นะครับผมนะฮะมาดูครับผมนะฮะว่าวันนี้เราจะได้ภายใน 80 roll 8 รอบหรือเปล่านะครับเพราะว่าเราจะสุ่มกันทั้งหมด100 ครั้งพอนะครับแล้วก็เก็บอีก 100 ครั้งไปสุ่มกิจหน้านะครับเดี๋ยวไปดูรายละเอียดนิดนึงนะครับว่าการจะได้มันมาเนี่ยจะต้องทำยังไงบ้างนะครับอ่ะปรับหน้าจอปั๊บมาตรงนี้นะครับกิจกรรมนี้นะครับเริ่มตั้งแต่ 7 มิถุนายนนะครับจน 11 กรกฎาคมนะครับเวลา 23:59 หรือว่าเที่ยงคืนนะครับผมนะฮะเดี๋ยวไปดูนะครับว่ามันจะได้อะไรยังไงบ้างนะครับนี่นะครับ Limited Orb ก็คือตัวนี้เลยนะครับที่ใช้ในการสุ่มนะครับซึ่งมีขายที่ main shop นะครับก็สามารถกดคลิกเข้าไปที่หน้า item shop ของเราเนี่ยแหละครับแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างสุดก็จะอยู่ตรงนี้นะครับในราคา 300 wallet point นะครับแต่ว่าถ้าเราซื้อ 10 ชิ้นเนี่ยมันก็จะ 3,000 ใช่ไหมแต่มันจะแถมมา 3 ชิ้นนะก็คือจากได้แค่ 10 มันก็จะเป็น 13 นะครับตรงนี้นะฮะ Limited Orb นะครับก็ถือว่าคุ้มนะครับซื้อทีละ 10 เนี่ยก็คุ้มนะคุ้มเลยนะครับเลื่อนลงมานิดนึงนะครับรายละเอียดตรงนี้นะครับหลายๆคนก็อาจจะรู้แล้วนะครับเดี๋ยวมาย้ำกันอีกหนึ่งรอบนะครับนะฮะเมื่อทำการสุ่มครบ 79 ครั้งนะครับก็คือครั้งที่ 80 เนี่ยนะครับกดต่อครั้งอีกครั้งหนึ่งเนี่ยครั้งที่ 80 เนี่ยมีโอกาส 50% นะครับที่จะได้ชุด Admiral นะครับแต่ว่าก็แค่ 50 นะครับส่วนอีก 50 ก็จะแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ของพวกชุดพวกนี้นะครับผมนะฮะนี่ครับชุดเนี่ยพวกนี้เลยนะครับเห็นไหมแฟนซีอื่นๆเนี่ยก็มีโอกาสได้เช่นกันนะครับ 8.3 8.3 8.3 8.3 8.3 8.3 นะครับแต่ว่าถ้าเป็นยูนิฟอร์มทางของ Admiral เนี่ยก็ 50% นะครับแต่ว่าถ้าเราดวงซวยจริงๆ คือเราไม่ได้เนี่ยนะครับกดครั้งที่ 80 เนี่ยไม่ได้ เราก็มีโอกาสที่จะได้แบบ 100%โดยการสุ่มไปถึง 159 ครั้ง ครั้งที่ 160 ได้แบบ 100%นะครับโอกาสได้รับแบบ 100%เลยนะครับซึ่งวันนี้เรามาสุ่มแค่ 100 ครั้งเท่านั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวผมสุ่มก่อนเลยนะครับ 10 ครั้งแรกนะครับผมนะ10 ครั้งแรกนะครับไปครับโป๊ะเข้าไปนี่ มันก็จะมีเอฟเฟกต์ขึ้นมาแบบนี้แล้วก็ป้าบ Happy Birthday 1 วันสวย กดไป 2เป็นยา GM เอ้ยเวล3นี่โอเคนะครับ ยาเวลดิกนะครับ ไปครับ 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 ไม่น่ามีอะไรนะ กดข้ามป้าบ นี่นะครับ ดีสุดก็เป็น Happy Birthday ถือว่าโอเคเลยนะ ได้ Happy Birthday ใน 10 roll แรกนะครับ นะฮะไปกันต่อที่ roll ที่ 20 นะครับผมท่านผู้ชมครับ ไปครับ โบะ มาหรือเปล่าครับผม หมุนติ้ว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 โบะมา อุ้ย เปิดมาไม่ได้ Happy Birthday นี่ ไม่รู้ว่าจะดีหรือเปล่านะครับ มียาปีกนะ500,000นะครับอ่ะกดข้ามเลยโป๊ะเข้าไป โอ้โหนะครับ ไม่มีอะไรดีนะฮะ ยาปีกแค่500,000 EP พร้อมกับทางด้านของ ลูมินัสเซรีนานะครับ อีก 10 ก้อนนะครับเอาไปอัพทางด้านของ ไอ้นั่นนะครับสเตลล่าลิงนะครับจะพูดอะไรก็ติดปากนะครับ เอาไปครั้งที่ 30 นะครับท่านผู้ชม ปามการสุ่มไปครับบูดขึ้นมา บูดขึ้นมาแล้วก็โบะ ข้าม อุ้ย โอ้รอบนี้ Happy Happy Birthday นะครับผมท่านผู้ชมครับ มาแบบ double ครับผมนะครับ ก็คือรวมกับHappy Birthday วงแรกไปตะกี้ก็ได้มา 3 วงแล้วนะครับ วันนี้ก็ถือว่าใส่ 4 วงได้ก็เพลินกันเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราไปลงใจเขียวกันด้วยนะครับผมท่านผู้ชม โอ้โห นี่สุดยอดเลยนะครับ แล้วก็ อุ้ยรอบนี้ถือว่าโอเคนะครับเวลดิกต้องการครับผม ต้องการนะเวลดิก5ขวดนะครับHappy Birthday 2 วงนะครับ แล้วก็ยาเกตเวล3อีก 20 ขวดนะครับ นะครับ แล้วก็ยา GM อันนี้เวล3เหมือนกันนะครับ ต้องการแน่นอนนะครับ อีก 20 ขวดนะครับ โอ้โห รอบนี้นี่ถือว่าคุ้มนะครับ10 Limited โอบรอบนี้ถือว่าคุ้มนะครับไปต่อครั้งที่ 40 ครับผม ไปครับ ปืดตูม อุ้ย ดันไปอีกนะฮะ กดไปนิดนึง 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 ดูว่ามาอีกหรือเปล่านะ Happy Birthday นะป๊าบ ไม่มาฮะรอบนี้นะครับ รอบนี้ถือว่าเกลือนะครับผมนะครับ มีอย่างเดียวเลยที่ใช้ได้แต่มันก็แค่น้อยนิดนะครับตัวของลูมินัสเซรีนานะครับ5ก้อนเท่านั้นนะครับ นอกนั้นก็เน่านะฮะ ต่อไปก็ครั้งที่ 50 นะครับครั้งที่ 50 นะครับ ไปครับ ปูด ดูว่าจะได้หรือเปล่า โบ๊ะออกมา โอ้ยาเกตมาก่อนเลยนะครับ โบ๊ะเวลาดิกฮะโป๊ะลูมินัสเซรีนาครับปั๊บ กดข้ามทันที รอบนี้ ก็ยังเกลืออยู่นะครับ ก็ยังเกลืออยู่ดีนะครับถ้า Happy Birthday มาก็คือจะไม่เกลือละ นะครับ ต่อไปครั้งที่ 60 ครับ ไปครับผม ปืด ได้หรือเปล่า ได้หรือเปล่า มาก่อนเลยนะฮะยาเกตนะครับ มาแล้วลูมินัสเซรีนา10 ก้อนปั๊บเข้าไป ปั๊บเข้าไป กดข้ามทันที เฮ้ย รอบนี้ เฮ้ย หรือว่า Happy Birthday มันได้ยากวะ อันนี้ผมเริ่มสงสัยแล้วว่า หลังๆวันนี้กดไม่ค่อยได้เลยนะครับแต่ตะกี้ผมได้แบบ double นะ ก็ถือว่าดวงดีหรือเปล่าวะน่ะ นะครับอ่ะไปกันต่ออีก 10 ครั้งนะครับ ก็คือครั้งที่ roll ที่ 70 นะครับ ตอนนี้ 60/80 แล้วนะครับ ใกล้จะถึงช็อตลุ้นแล้วนะครับผมนะฮะไปครับผม รอบนี้ครับ ยังไงครับ มาลุ้นกันตรงนี้ โอ้โห ยังไม่โผล่ยังไม่ผุดยังไม่โผล่ยังไม่ผุดยังไม่โผล่อุ้ยเวลเอ้ยเวล2มันโผล่มันด้วยเหรอไอ้ยา GM เนี่ย นี่ผมเพิ่งเคยได้นะครับ ปกติที่ได้แต่เวล3เนาะในการสุ่มเนี่ยนะปั๊บเข้าไป อุ้ยรอบนี้ได้ขัด fighter นะครับ โอ้มีขัด fighter มาเวลดิกอีก 10 ขวดนะฮะ นะครับยาเจเวล2ตัดทิ้งครับผมเวล3มา 10 ขวดนะฮะแล้วก็ดันปีกตอนนี้รอบนี้Happy Birthday ไม่โผล่ก็จริงแต่ถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าโอเค นะครับเข้าขั้นโอเคอยู่นะครับแล้วครั้งนี้ลุ้นกันที่ roll ที่ 80 ครับผมนะครับก็คือลุ้นเลยนะครับว่าเราจะได้ทางของAdmiral หรือเปล่านะครับผมนะทางของชุดพลเอกนะครับท่านผู้ชมนะครับอ่ะภาพพร้อมแล้วก็ ทำการภาวนานะครับ บุญที่เคยทำมานะขอให้มาส่งผลให้เราได้ทางของชุดพลเอกในรอบนี้ ไป มาแล้วการทองสีทองแบบนี้ มันคือ อุ้ย ข้ามเลยโบะเฮ้ย ได้แล้วครับผมโอ้โหท่านผู้ชม NOIR Admiral uniform โอ้มาครับมาครับถือว่าไม่เกลือครับผมนะครับไม่เกลือครับรอบนี้ครับโอ้โห 50% ก็มีอยู่จริงนะตอนของยูนิฟอร์ม Admiral นะครับโหเรียบร้อยครับผมท่านผู้ชมฮะอ่ะอีก20ครั้งนะครับนะฮะเราจะสุ่ม100นะครับอีก20ครั้งสุ่มมาเลยอุ้ยว่าได้เรื่องครับผมท่านผู้ชมครับถือว่าเอาเรื่องครับกดข้ามเลยนะครับอีก10ครั้งข้ามนี่เลยข้ามแอนิเมชันเลยโอ้โหได้มาอีกแล้วขัด fighter อีก1นะครับโหรอบนี้นะฮะที่เราได้มาครับผมนะครับก็คือหลักๆเลยคือนะครับรอบนี้ได้ทางด้านของชุด Admiral นะครับหรือว่าชุดพลเอกที่เราต้องการนะครับมา1นะครับแล้วก็ Happy Birthday อีก3วงนะครับก็ถือว่าโคตรคุ้มเลยนะฮะนะครับโคตรคุ้มเลยนะครับสำหรับรอบนี้ที่เราสุ่มนะครับเดี๋ยวมาดูฮะว่ารอบหน้าจะเป็นชุดอะไรมาใหม่นะครับเซตอะไรมาใหม่นะฮะเดี๋ยวรอดูเลยนะครับนะฮะเราจะเก็บอีก100 Limited Orb ไว้สุ่มในรอบหน้ากิจกรรมหน้านะครับมาดูฮะว่าถ้าใส่ในเกมนะมันจะสวยมากแค่ไหนนะครับสำหรับทางด้านของชุด Admiral นะครับหรือว่าชุดพลเอกนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเข้ามาดูในเกมนะครับ เราสุ่มได้มาตะกี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับโคตรจะเยอะนะครับนี่ฮะทั้งยาเกตทั้งลูมินัสซิเลน่าทั้ง ชุบชีวิตยา GM นะครับขัด fighter นะครับโอ้โหนี่ค่อนข้างที่จะหนาตาเลยทีเดียวนะครับผมนะฮะต่อกันสักนิดนึงนะครับแล้วก็นี่เลยครับที่เราได้มานะครับ NOIR Admiral uniform set นะครับ โอ้โหนี่โคตรโชคดีนะครับเรียกได้ว่าเอาจริง 50% มันก็ถือว่าสูงแหละแต่ว่าอีก 50% มันก็อยู่ในฝั่งของชุดพวกนั้นไงนะครับ นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูครับว่าใส่แล้วจะเป็นยังไงใส่แล้วจะหล่อเท่หรือเปล่าดึงออกมาแล้วกันนะตอนนี้มาดูชุดนะครับว่า NOIR Admiral เป็นยังไงนะครับ กดดูเลยนะครับปั๊บนี่ได้มา2กล่องนะครับเป็นส่วนของหัวนะครับแล้วก็ส่วนของเสื้อหรือเปล่าวะนะครับอ่ะ นะครับกล่องแรกปั๊บออกมานี่อันนี้น่าจะเป็นหมวกนะครับเป็นหมวกเป็นหมวก ปั๊บออกมานี่จะน่าจะเป็นพวกส่วนเสื้อนะครับมาครับ ตกใจหมดนี่ฮะมาแล้วครับโอ้นี่เข้ากับท่านของตัวชิวเลยนะครับเป็นแนวหน้านะครับสายชนนะครับ นะฮะแล้วก็ได้ฉายาผู้เชี่ยวชาญด้านแฟชั่นมาอีกแล้วนะฮะโอ้โหถือว่า สวยนะครับภาพรวมคือโอเคเลยนะครับผมนะครับนี่ฮะสวยว่ะโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับชุด Admiral นะครับ form set นะครับนะสำหรับรอบนี้ก็น่าจะเอาไว้ประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรม NOIR Admiral นะครับนะฮะอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่สำหรับกิจกรรมหน้าสำหรับกิจกรรมนี้ ขอบคุณขอบใจขอบพระทัย thank you นะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเอาไว้ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วเจอกันใหม่สำหรับกิจกรรมหน้านะครับ100 Limited อบเก็บไว้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้ผม 10TB 10 ทไลก็ต้องขอตัวล่ำลาลงไปก่อนนะครับแล้วก็เคยคำว่าสวัสดีครับ